อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย ยังไงจะไหลอีกเปล่าไหลยาวๆเลยเปล่า โป๊ะโอเคออกยาวเลยครับผมสองหมื่นเจ็ดยัดแค่ มาฟักโต๊ดอุ้ยไหลอุ้ยพันหก เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกมสิ่งมหัศจรรย์ที่มีชีวิตชีวานะครับผม เกมปีศาจนะครับผมเรามาลุยกันดีกว่าแล้วนี้เรามากับสูตรด้วยมากับสูตรนะครับผม มาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงแล้วตารางการจ่ายจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่า คร่าวๆคร่าวๆนะผมว่าเดี๋ยวมากับสูตรแน่นอนว่าเล่นยังไงให้แบบว่าแตกแบบโบรบราโบรบรานะฮะผม bet น้อยสุดคือสี่โอเค โอเคโอเคโอเคเริ่มก่อน bet เบาๆไปก่อนวันนี้มาทุนน้อย bet เบาๆไปก่อน เรามาทุนน้อยแล้ว bet เบาๆไปก่อน เรามาทุนน้อยแล้ว bet เบาๆไปก่อนนะผม เดี๋ยวมันจะค่อยๆผมจะพูดว่าเดี๋ยวมันค่อยๆไหลแต่มันไม่ไหลวะเออเดี๋ยวมันค่อยๆไหล เดี๋ยวมันค่อยๆไหลแน่นอนนะผมมาสุดแล้วหน้าคอยาวออก ตามมาด้วย
いい夢を見た。
ตามมาด้วยครับผมหน้าใจอย่างนี้หน้าใจอย่างนี้
これが見たかったわ。
คอยาวต้องมาอย่างเงี้ยเอาจริง เอาปีศาจแดงก็ได้คอโอ้ตัวเจออกแต่ก็ได้อยู่โอเค ขอยาวมา สวยงามสี่ร้อยห้าสิบ เอามาอีกดิเอากระปะเอาหูหน้าป่าออกไม่ไหลซะด้วย ไม่ไหลซะด้วยแหมก็เก้าร้อยก็ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะครับผมไปครับผมเพิ่มเป็นยี่สิบเลยครับสะอึกขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมมา ไปกันต่อครับผม
食らいなさい。食らいなさい。
อุ้ยน่าจะเยอะมาโอ้หมาป่ารอวันห่อนี่ครับผมสามพันหก ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกไม่เป็นไรนะผมไม่เออไม่เป็นไร ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าใช้ได้อยู่ น้ำมือมาสามสิบ โอเควายมาโผล่ครับผมเทอร์โบไปเลยนะ ผมเทอร์โบไปเลยนะผมเทอร์โบแล้วสิบออกมาอย่างนี้ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบและออกอีกครับผมสี่ร้อยห้าสิบ มาอีกครับผมมาอีกเปล่ามาอีกมาอีกหรือเปล่า
いい夢を見た。
มาแล้วผมสามร้อยสามสิบไอ้ห้าร้อยสามสิบมาสามร้อยสามสิบอะไรเออเก้าร้อยสวยงาม
いい夢を見た。
แล้วเข้า scatter หรือเปล่าเข้า scatter หรือเปล่า ไม่เข้าว่ะเฮ้ย งั้นเราเข้าสูตรกันเลยถ้า scatter ไม่เข้าเราเข้าสูตรแม่งเลยแล้วกันครับผมมันในว่าวายมันโผล่มาแล้วนะครับผมก็ต้อง จัดสักหน่อยนะครับผมมา เนี่ยเมื่อวายมันโผล่มาแล้วก็กดที่วายครับผมสิบทีนะครับผมสิบทีตามสูตรเลยนะครับผมผมเล่น bet ร้อยเลยกันมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าและสิบ เริ่มกันเลยครับผมมา
これが見たかったの？
สูตรไหลยาวไม่มีพลาดสูตรนี้ มือออกโอ้โหหมื่นหกยัดแค่ หมื่นหกก็ยัดแค่แล้วก็เอาอีก อืม ก็ซัดไปที่หมื่นหกอ่ะเออสูตรนี้ของจริง บอกแล้วครับผมสูตรนี้มีช่องผมช่องเดียวเท่านั้นนะครับผมกดสิบที โอ้ไม่ออกแต่ออกเจเจออกหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย ยังไงจะไหลอีกเปล่าไหลยาวๆเลยเปล่า
血を欲しがっているのか。
โป๊ะโอเคออกยาวเลยครับผมสองหมื่นเจ็ดยัดแค่ บาฟักโต๊ดอุ้ยไหลอีกพันหก อือหือ มาฟักโต๊ดดิครับผม นิ่มๆเบลเบลเบาๆกันไปเลย นะครับผมสามอืสามหมื่น สามหมื่น รู้เรื่อง และดอกสุดท้าย เบาว่ะดอกนี้ ดอกนี้เมาเบาที่ไหนล่ะไหลอย่างนี้ดิ มันไหลอย่างนี้ดิโอ้โหเข้าสูตรมันจะมาเบาได้ยังไงล่ะ และออกเป็นหน้าหมาป่าเราวันหอนอูสองหมื่นสี่ อือหือก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สี่คุณปายครับผม รู้เรื่อง